นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายๆคนเขาอยากทำ CEO Branding ครับ ก็คือเช่นคุณอูน Diamond Grain ถูกไหมคุณ Top Bitkub ใช่ไหมเพราะ Personal Branding อะครับมันเกิดง่ายที่สุดเป็นไปได้จริงๆไหมครับ ที่อยู่ๆคนมันจะไปรู้จักบริษัทผลิตจรวดอะคุณ มันไม่มีทางถูกไหมคืออยู่ๆใครมันจะไปรู้จักบริษัทผลิตจรวดวะคอนเทนต์นี้เนี่ยตัดมาจาก live stream ของผมในทุกวันพฤหัสเวลาสามทุ่มนะครับใครที่อยากจะดูสดๆ หรือว่าอยากจะเข้ามาร่วมเรียนกันแบบ Case Based Discussion ผมเล่าเรื่องไปจำลองสถานการณ์เหมือนคุณเป็นผู้บริหารในบริษัทนั้น และเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้น มันมีอะไรที่เราต้องตัดสินใจบ้าง ก็มาเจอกันได้ในทุกๆวันพุธเวลาประมาณสองทุ่มนะครับ และถ้าหากคุณชอบคอนเทนต์นี้เนี่ยก็สามารถช่วยผมโดยการกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันไว้นะครับ มันจะทำให้คนอื่นๆเนี่ยเห็นคลิปวิดีโอของผมมากขึ้น หรืออยากจะสนับสนุนผมเลี้ยงกาแฟผมก็ทำได้เช่นกันนะครับ โดยการจอยเข้ามาเป็น member หรือว่ากด thank you ตรงนี้ก็ได้ และถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจและการตลาดดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับ คำถามของเพื่อนนะผมทวนคำถามของเพื่อนก่อนนะครับก็คือเพื่อนนะบอกว่าเขามีธุรกิจนะครับเป็นผู้ให้บริการ Cloud Hosting ถูกไหมถ้าสมมติคนทำสายเว็บอยากทำเว็บก็ไปเช่าบริการของเขา แล้วก็ควรทำ CEO Branding ดี หรือยิง ad ดี หรือทำ เอส อี โอ ดี ปกติแบบไหนดีนะครับปัจจุบันแค่ยิง ad กับ เอส อี โอ ถูกไหมครับก็อธิบายง่ายๆก่อนนะมันจะมีอยู่ทฤษฎีหนึ่งนะครับในเรื่องของการสร้างแบรนด์นะครับเราเรียกว่า brand triangle นะครับ brand triangle ก็คือสามเหลี่ยมของแบรนด์ทีนี้ไอ้เจ้าตัวสามเหลี่ยมของแบรนด์เนี่ยให้คุณเข้าใจก่อนว่าอ่ะเมื่อทุกอย่างมันรวมกันมันถึงสามารถเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งได้ ทีนี้สามเหลี่ยมนี้มันจะมีอะไรบ้างนะครับตัวแรกเนี่ยมันจะเป็น personal brand ตัวที่สองนะครับจะเรียกว่า corporate brand แล้วก็ตัวที่สามนะครับจะเรียกว่า product brand ทั้ง สาม ตัวเนี่ยมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะแต่ว่าเรื่องหลักๆนะครับที่เราจะคุยกันก็คือว่าถ้าในทั้ง สาม ฝั่งเนี่ยอ่ะเรามาลองดูข้อดีข้อเสียนะใน part แรกนะครับตัวที่เป็น personal brand เนี่ยสิ่งที่คุณจะสังเกตได้ก็คือมันเกิดง่ายตัวเนี้ย personal brand นะครับเกิดง่าย นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายๆคนเขาอยากทำ CEO Branding ครับก็คือเช่นคุณอูน Diamond Grain ถูกไหมคุณ Top Bitkub ใช่ไหมเพราะ personal branding อะครับมันเกิดง่ายที่สุดมันมีความ touch คำว่าแบรนด์เนี่ยคือผมอยากแตกเรื่องนี้เหมือนกันนะเรื่องแบรนด์เนี่ยครับมันคือความไว้เนื้อเชื่อใจมันคือความรู้สึกผูกพันถ้าสมมุติเราเราตีความได้ตามนี้นะอ่ะคุณลองมาตีความตามผมนะครับแบรนด์เท่ากับอะไรเราทำแบรนด์ไปทำไมครับแบรนด์เท่ากับผูกพันถูกปะทีนี้แบรนด์เท่ากับผูกพันไอ้คำว่าผูกพันนะครับผมลองจินตนาการให้คุณจินตนาการนะคุณกับกระดานตัวนี้รู้สึกผูกพันกันไหมครับเฉยๆถูกไหมถ้าสมมติคุณกับผมอย่างเนี้ยมันมีความเป็นมนุษย์คุณอาจจะไม่เคยเจอหน้าผมมาก่อนเลยชีวิตนี้ไม่เคยเจอตัวจริงเลย แต่คุณดูผมทุกวันถูกไหมในวันที่เราบังเอิญมาเจอกันแบบไม่ได้นัดหมาย เราก็จะรู้สึกผูกพันไปโดยปริยาย เพราะอะไรเพราะมันมันรู้สึกผูกพันมันรู้สึกถึงความเป็นมนุษย์คำว่าแบรนด์เนี่ยมันคือคำว่าผูกพันฉะนั้นเรื่องของเรื่องก็คือทำยังไงให้เขารู้สึกผูกพันได้ถ้าแบรนด์ของเราอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับก็เป็นที่มาที่มันมีอยู่ สาม ขาด้วยกัน ขาแรกคือ personal brand คือแบรนด์ของตัวบุคคลนะครับไอ้เจ้าตัวแบรนด์ของตัวบุคคลนี้เองเนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้คุณโฟกัสก็คือ personal brand นั้นเนี่ยมันเกิดได้ง่าย และเหตุผลที่มันเกิดง่ายเพราะมันมีความผูกพันก็คือสมมติคุณเจอผมอยู่ตรงเนี้ยคุณไม่เคยเจอหน้าผมนะชีวิตจริง แต่เมื่อคุณเจอผมในชีวิตจริง คุณก็รู้สึกอยากจะเข้ามาทักทายเราก็รู้สึกว่าเออติดตามอยู่แล้วครับขอบพระคุณมากเลยดีใจนะครับอะไรประมาณนี้มันผูกพันง่ายกว่า personal brand เลยเกิดง่าย แน่นอนครับที่มันเกิดง่ายเพราะมันสร้างความผูกพันได้ง่าย มันสร้างความผูกพันได้ง่ายกว่าตัว นี้ครับ Product Brand จะสร้างความผูกพันกับคนอ่ะมันเกิดยาก Corporate Brand จะสร้างความผูกพันกับคนเนี่ยอาจจะเกิดยากที่สุดเลย คืออยู่ๆผมจะไปรู้สึกผูกพันกับบริษัทที่ผมไม่รู้จักทำไมถูกปะไอตัว Product Brand ก็ยากเหมือนกัน ถ้าสมมุติเราไม่ได้ใช้เขาจนคุ้นเคยใช้เขาจนคุ้นชิน เราก็ไม่เกิดอาการผูกพันเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นสมมติผมยกตัวอย่างเป็นกระดานตัวนี้เลยนะ กระดานตัวนี้ผมถามว่าคุณรู้จักรู้สึกผูกพันกับมันไหมคุณอาจจะไม่นะคือไม่รู้สึกผูกพันกับมันเลย แต่เมื่อสมมติผมบอกว่าเออกระดานนี้ผมซื้อมาก็ไม่ได้ผูกพันกับมันหรอก แต่ผมเนี่ยใช้มันมาตั้งแต่เรียนมหาลัยเลยนะ ตั้งแต่สอบ entrance จนเรียนจบก็จบมาได้เพราะกระดานตัวนี้ แล้วก็ผมก็เอามาใช้สอนเป็นอาชีพแรกของผมด้วยกระดานตัวนี้ แล้วผมก็ทำเงินกับมันมาเรื่อยๆ จนในปัจจุบันผมก็ทำ YouTube แล้วก็ยังใช้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่กับผมมานานมาก ถ้าสมมติวันนี้ผมต้องทิ้งมันไปเนี่ยผมเสียดายสุดๆเลย ผมเริ่มผูกพันกับผลิตภัณฑ์แล้ว แต่การผูกพันที่มันเกิดขึ้นคุณสังเกตอะไรไหมครับ มันต้องอยู่กับเรานาน มันต้องมี story มันต้องมีเรื่องราวกับเรา มันถึงเริ่มรู้สึกผูกพันถูกไหมเนี่ยคือ product brand ดังนั้น personal brand มันเกิดง่ายเพราะมันคือคนถูกไหมคนมัน touch กับคน คนมันสัมผัสด้วยกันได้ แต่ว่า product brand ครับมันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อมันมีมีเรื่องราว แล้วก็ corporate brand อันนี้ก็จะเกิดยากสุดตัว corporate brand คือที่มันเกิดยากสุดเพราะผมอาจจะสนิทชิดเชื้อคุ้นเคยกับไอ้เจ้าเนี่ยกระดานเนี่ยแต่ผม <laughs> ไม่รู้จักบริษัทที่มันผลิตด้วยซ้ำ corporate brand ก็เลยเกิดยากสุดนะครับฉะนั้นพอโจทย์เป็นอย่างเงี้ยว่าถ้าถ้าคุณเข้าใจความหมายของ branding อะว่ามันคือความความผูกพันถ้าคุณเข้าใจคำนี้คุณก็จะเริ่มตีโจทย์ออกแล้วทำยังไงให้เขารู้สึกผูกพันกับบริษัทหรอก็เป็นที่มาละบางคนก็บอกว่าอ๋อดังนั้นถ้าสมมุติในทุกๆสินค้าของเรามันมีโลโก้ของบริษัทล่ะคนก็จะผูกพันกับบริษัทเราง่ายขึ้นหรือเปล่า เช่น ผมไม่เคยไปสำนักงานใหญ่ Apple หรอกครับ ไม่เคย แต่ผมใช้ iPhone ใช้ iPad ใช้ Apple Watch ใช้ MacBook แล้วผมก็ใช้มาหลายปีแล้วด้วย ผมก็รู้สึกผูกพันกับตัวโลโก้ของบริษัทเขาไปโดยปริยาย ถูกไหมอะไรประมาณนี้เป็นต้น หรือว่า corporate brand บางทีเพื่อให้คนได้รู้สึกผูกพันได้รู้สึกรู้จักก็จะเป็นที่มาของการทำ ซี เอส อาร์ หรือเป็นที่มาของการพยายามเอาตัวเองไปอยู่ในที่หลาย ๆ ที่ให้คนจำได้ แต่ผมจะบอกตรงๆครับ ต่อให้คุณเอาตัวเองไปอยู่ในหลาย ๆ ที่ให้คนจำได้ เช่น ซื้อ ad โฆษณาลงบิลบอร์ดแต่มันไม่ได้สร้างความผูกพันกับพวกเขาเหล่านั้น สุดท้ายความผูกพันก็จะไม่เกิดนะครับดังนั้นพอคุณเห็นภาพ ก็คุณลองดู Top Bitkub ก็ได้ CEO ของ Bitkub ใช่ไหมเขาทำ CEO Branding เวลาคุณผูกพันกับ Bitkub อ่ะคุณผูกพันที่ตัวโลโก้เขาหรือคุณผูกพันที่ตัวคนนะครับคุณผูกพันที่ตัวคนถูกไหมนึกถึงน้ำเสียงเขานึกถึงหน้าเขาออกเลยว่าเวลาเขาให้สัมภาษณ์เวลาเขาตอบคำถามเป็นยังไงนะเวลาเขาโชว์แสดง wisdom เขาเป็นยังไงถูกไหมเพราะ personal brand มันเกิดง่ายสุดคุณพอเข้าใจยังดังนั้น ถ้าคุณจะถามผมว่าผมควรทำ CEO Branding ดีไหมครับผมก็จะตอบว่าแบรนด์มันมี สาม ขาครับผมมองว่ามันเป็น สาม ขาที่มันไม่ได้จำเป็นว่าต้องมีทุกขานะแต่คุณก็ต้องเลือกตามกลยุทธ์ยกตัวอย่างเช่นนะถ้าผมยกตัวอย่าง สาม ขานี้ว่าใครคือคนที่ทำเรื่องนี้ได้ดีนะ ให้ทายว่าคือใครนะฮะอีลอนมัสก์ถูกปะคือพี่พี่อีลอนนะครับพี่อีลอนมัสก์เขาทำไมฮะเขาเริ่มต้นจาก personal branding ถูกปะคือ personal branding ของเขาเนี่ยชัดเจนเขามี character ที่ชัดตรง แล้วก็ มีเอกลักษณ์มากๆ รู้เลยว่านิสัยแบบนี้นี่คือเขาทำให้เรารู้สึกรู้จักเขาทั้งๆที่ผมก็รู้สึกโอ้อีลอนมัสก์เป็นคนยังไงเหรอ ถ้ามีคนมาถามผมผมตอบแบบตอบได้เป็นฉากๆเลยคุณผมถามคุณว่าคุณรู้สึกยังไงกับอีลอนมัสก์คุณตอบได้เป็นฉากๆเลย ทั้งๆที่คุณไม่เคยเจอหน้าเขาด้วยซ้ำนะครับถูกปะดังนั้นนี่คือการเริ่มต้นของเขาครับเขาเริ่มต้นที่ personal brand พอเริ่มต้นที่ personal brand เสร็จเขาทำอะไรต่อ personal brand ของเขาแข็งแกร่งมากๆแล้วครับขานี้สามเหลี่ยมนี้แข็งแกร่งมากเขาทำไงต่อเขาส่งต่อความแข็งแกร่งนี้ไปให้กับไปให้กับทำไมครับ <laughs> คนบอกอีลอนมัสก์คือคนบ้าถูกต้องเขาส่งมอบความแข็งแกร่งนี้ไปให้กับ corporate brand ต่อ คือเขาเริ่มพูดถึง Tesla เขาเริ่มพูดถึง SpaceX เขาเริ่มพูดถึงมันบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นคนน่ะติดตามเขาคนน่ะผูกพันกับเขาด้วย personal brand แต่เขาวาง positioning ได้ดีมากจนทำให้เรารู้ว่า personal brand ที่เรากำลังติดตามเรากำลังผูกพันอยู่เนี้ยเขาคือตัวแทนของบริษัทหนึ่งที่ชื่อว่า Tesla Tesla หรือ SpaceX คุณคุณสังเกตไหมครับว่า Tesla หรือ SpaceX เนี่ยมันมันจะเป็นไปได้จริงๆไหมครับ ที่อยู่ๆคนมันจะไปรู้จักบริษัทผลิตจรวดอะคุณ มันไม่มีทางถูกไหมคืออยู่ๆใครมันจะไปรู้จักบริษัทผลิตจรวดวะคุณพอเห็นภาพใช่ไหมครับ แต่อยู่ๆเราก็รู้จักบริษัทผลิตจรวดอ่ะผมถามหน่อย ก่อนที่จะมี SpaceX ใครผลิตจรวดให้ NASA มาหลายสิบปีแล้ว คุณก็ไม่รู้ถูกปะไม่รู้ใครจะรู้จักกับ corporate brand มันไม่ดัง แต่พี่อีลอนเขาทำไมครับเฮ้ย personal brand มันติดง่ายเว้ย แล้วผมก็ทำให้สุดโต่งไปเลย เพื่อให้ personal brand ผมชัดที่สุด ยิ่งมันชัดมากเท่าไหร่คนยิ่งรู้จักผม ยิ่งผูกพันกับผม ผูกพันในแง่ดีไม่ดีไม่รู้นะ แต่ผูกพันรู้จักพอรู้จักเสร็จถ่ายทอดความแข็งแกร่งในเรื่องของแบรนด์มาที่ corporate brand ถูกไหมก็คือ Tesla เอา Tesla คนรู้จักเสร็จแล้วยังไงต่อก็ถ่ายทอดความแข็งแกร่งมาที่ product brand ถูกไหมครับ ก็คือโมเดลสามหรือเปล่าถูกไหมหรือว่า Cybertruck นะครับโมเดล X หรือเปล่าเนี่ย Cybertruck เนี่ยสามารถขนของได้ดีเท่านู้นเท่านี้เป็นโมเดล X เนี่ยมันกางปีกเป็นปีกนกอย่างนี้เลยนะ เห็นไหมตอนนี้เราก็เลยกลายเป็นคุ้นเคยกับทั้ง Personal brand corporate brand แล้วก็ถ่ายทอดมาที่ product brand นี่คือ journey นะครับของคุณอีลอน มัสก์แต่ถ้าเราดู journey ของคนอื่น มันก็เป็นไปได้หลายอย่างกระดานผมเริ่มรก ผมยังไม่ลบคำนี้นะแบรนด์เท่ากับผูกพัน สิ่งที่ผมอยากให้คุณสังเกตก็คือ แล้วคนอื่นๆล่ะผมยกตัวอย่างเช่นคุณอูน diamond grain นะคุณอูน diamond grain คุณเห็นนามสกุลเขาไหมครับ diamond grain เพราะอะไรมันดังก่อน diamond grain ครับ product มันดังก่อนอ่ะ diamond grain ทีนี้ตัว Diamond Grain เนี่ยมันเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาจากฝั่ง Product ก่อน แล้วคุณอูนก็เก่งพอที่จะรู้ครับว่ามันคือ Brand Triangle ถูกไหมเขาก็เพิ่มผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยที่คนรู้จักนะครับที่ชื่อว่า Diamond Grain ตามไปในนามสกุลของเขา นั่นก็คือทำให้คนได้รู้จักคุณอูน Diamond Grain เห็นไหมครับ มันทำให้เอ้าเมื่อ Product Brand มันดี คนมันรู้จักสุดท้ายเขาก็สามารถทำให้ตัว Personal Brand ของเขาแข็งได้ ถูกไหม Product แข็ง Personal Brand แข็ง ตอนนี้เขาทำ Corporate เขาทำบริษัทใหม่ๆ ออกมาไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร เขาจะทำเสื้อผ้าออกมา คนก็รู้จักไปได้เลย เพราะ สอง ด้านนี้เขาแข็งแล้ว สิ่งที่ผมอยากให้คุณโฟกัสก็คือแบรนด์มี สาม ขาครับ ฉะนั้นถ้าวันนี้คุณถามว่าผมเนี่ยควรทำ CEO Branding ดีไหม ผมควรที่จะ ลุยการตลาดต่อไปอย่างเดียวหรือเปล่า แบบนี้ผมว่ามันมันไม่มีคำตอบที่ถูกที่สุดครับ แต่ว่าถ้าคุณเข้าใจทฤษฎีนี้แล้ว ผมเชื่อว่าคุณไปประยุกต์ได้อ๋อมีคนบอกคุณนพเอ็ดดูใช่ครับนี่นพนะเอ็ดดูเนี่ยเดี๋ยวขอขอพื้นที่โฆษณาให้เอ็ดดูก่อนนะครับเอ็ดดูเป็นบริษัทการศึกษานะครับ มีหลักสูตรออนไลน์แล้วก็หลักสูตรผู้บริหารนะครับ หลักสูตรผู้บริหารที่ดีที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับ ชื่อว่าหลักสูตร XMBA เออ XMBA เราเดินทางมาถึงรุ่นที่ แปด แล้วนะครับเฮ้ยรุ่นหน้าเฮ้ยรุ่นหน้ารุ่นหน้ารุ่นหน้าเราได้พี่รวิศ หาญอุตสาหะมาแชร์เรื่องแบรนด์นะครับนี่นะครับการันไทยทีผมอ่านผิดเรียบร้อยนี่ครับคุณรัฐผมเจอครั้งแรกแล้วก็บอกว่าคุณรัฐครับผม <laughs> ชอบทานแบรนด์การุณมากๆเลยครับ <laughs> ก็มองหน้า <laughs> การันครับคุณนพไม่ใช่การุณนี่คือแบรนด์การันนะครับเป็นแบรนด์ชาไทยนะเป็นแบรนด์ชาไทยที่ผมคิดว่ามีมีสิ่งที่น่าสนใจนะครับในในแบรนด์ของเขาเนี่ยหลากหลายอย่างมากเลยใช่แล้วคุณรัฐคือ guest speaker ใน XMBA รุ่นที่ เจ็ด นะครับโอ้โหเก่งมากเลยคุณกาแล็กซี่ขอบคุณมากนะครับเอ่อ <laughs> ก็ ก็คือคุณคุณรัฐเนี่ยคือคืออย่างนี้คืออย่างนี้คุณรัฐเนี่ยเขายอดขายนะครับชาไทยคุณคุณคือคือคืออย่างนี้วันนี้ผมไปสัมภาษณ์คุณรัฐมานะเดี๋ยวจะ on ช่องผมเร็วๆนี้แหละนะครับก็ไปสัมภาษณ์คุณรัฐมาว่าแบรนด์ชาไทยของเขาเนี่ยคือชาไทยอ่ะมันถูกขายแบบถ้าเราว่ากันตามตรงนะในห้างเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าแบรนด์ชาไทยอันดับหนึ่งมันก็คือชาตามือป่าวะถูกป่ะก็รู้กันอยู่แล้วไงว่าชาตามือคือชาอันดับหนึ่งแล้วชาข้างนอกก็ขายแก้วละยี่สิบบาทเนี่ยถ้าเป็นตามร้านรถเข็นก็ขายอาจจะสิบห้าบาทด้วยซ้ำไปคำถามก็คือแล้วแล้วการันมายังไงถึงขายได้แบบเป็นเป็นเก้าสิบห้าบาทเนี่ยเป็นเกือบร้อยแบบนี้นะครับแล้วก็อยู่บนห้างและที่สำคัญก็คือ brand identity ต่างๆชัดเจนมากคนรู้จักนะครับยอดขายยี่สิบหกล้านบาทในปีที่แล้วนะคุณปีนี้เขาบอกว่ามากกว่าเดิม ห้าจุดห้า เท่าด้วยนะปีที่แล้วยอดขายยี่สิบหกล้านและใช้งบการตลาดแค่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เวอร์มากนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคุณคิดดูดิคือมันน้อยมากเลยอะวันนี้บางคนขายของออนไลน์หรือทำร้านกาแฟร้านอะไรก็ช่างอะผมว่าเป็นเหมือนกันหมดอะคือต้นทุนมันไม่ถูกอะครับบางคนยิง ad เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ด้วยซ้ำแต่ว่าคุณรัฐนะยอดขายยี่สิบหกล้านแล้วก็กำไรแบบเยอะนะครับแล้วก็ต้นทุนในการตลาดแค่แค่นี้เองแค่แบบ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนปีนี้ยอดขายมากกว่าเดิมเป็นห้าเท่าแล้วเอ่อต้นทุนการตลาดน้อยกว่าเดิมอีกซึ่งผมก็แบบโอ้โหมันเก่งมากคือเรื่องเรื่องแบรนด์เขาสุดจริงๆนะครับคุณรัฐก็ก็แชร์หลายๆอย่างคือเมื่อกี้ที่บอกว่าเอ่อ branding เท่ากับความผูกพันผมก็ได้มาจากคุณรัฐนะคือคุณรัฐเขาลองยกตัวอย่างให้ฟังอย่างนี้ครับว่าสมมุติคุณลองนึกดูนะว่าเออคุณอะไม่สามารถเป็นทุกอย่างเพื่อทุกคนได้นะครับอย่างเช่นชาไทยเองก็ตามคุณก็แค่ต้องรู้ว่าคุณกำลังเป็นอะไรและเป็นเพื่อใครอ่ะพอคุณรู้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็จะมีกรอบมาครอบได้ว่าคุณควรที่จะออกแบบแบรนด์ต่างๆของคุณไปยังไงการสื่อสารของแบรนด์ร้านของคุณเป็นยังไงแล้วอย่างของการันเองเนี่ยเขาก็มองแต่วันแรกว่าคือเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะขายชาไทยในราคาถูกแต่มันไม่ใช่เพราะว่าเขาอยากขายแพงนะครับมันเป็นเพราะว่าคือชาไทยเนี่ยถ้าสมมติจะถูกคุณภาพมันก็ต้องต่ำไปเลยหรือถ้าเป็นชาเจ้าใหญ่อย่างเงี้ยก็คือเขามีต้นทุนที่ถูกแหละเพราะว่าเขาซื้อเหมามาได้เป็นล็อตจำนวนใหญ่ economy of scale ถูกปะฉะนั้นถ้าการันอยากจะขายชาเข้ามาในห้างได้เนี่ยต้นทุนมันสูงอยู่แล้วดังนั้นโจทย์เขาก็คือทำยังไงให้เขาสามารถขายในราคาสูงได้โดยที่มันยังสมเหตุสมผลอยู่เออนะครับซึ่งก็หลักๆคำตอบเดียวของเขาเลยก็คือเรื่องของการทำ branding เขาลองยกตัวอย่างว่าถ้าสมมุติเออคุณเห็นคนที่เออสะพายชาแนลอย่างเงี้ยคนที่สะพายชาแนลเนี่ยเขาก็จะมี character อย่างหนึ่งคนที่สะพาย Balenciaga ก็จะมี character แบบหนึ่งเขาอาจจะเป็น street หน่อยคือหรูไหมหรูแต่ว่าเป็น street แต่ว่าถ้ามันเป็น Dior อย่างเงี้ยก็อาจจะมีความหรูหราเป็นลุคคุณหนูนั่นนั่นคือนั่นคือภาพลักษณ์ที่มองออกไปฉะนั้นการันเนี่ยตั้งแต่ day one นะครับไม่ได้ วางแผนว่าจะแค่แบบทำชามาขาย แต่ทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเออคนนี้เขานั่งในร้านการันอะแล้วเขาดูดี หรือเวลาเขาถือชาไทยไปไหนมาไหนแล้วเขาดูดี คือคุณรัฐก็บอกว่าจุดเริ่มต้นมันคือการศึกษาตลาดจนเจอว่ามันมีคนที่รักชาไทยเยอะมากเหมือนกันนะคือชอบทานชาไทยอย่างคุณรัฐนะครับเมื่อเช้าผมชวนทานกาแฟเขาก็ไม่ได้ทานนะคือเขาทานชาคือชาของเขามันเข้มข้นพอที่จะตื่นกว่ากาแฟคุณแล้วอร่อยด้วยนะเว้ยก็สนับสนุนนะครับไปซื้อทานกันได้การันเนี่ยเป็นแบรนด์ชาไทยที่ราคาไม่ได้ถูกและที่น่าสนใจคือคนไทยพอเป็นชาไทยเนี่ยมันมีอะไรให้เราถือบ้างเหรอมันก็เป็นร้านรถเข็นเหรอร้านข้างทางเหรอหรือว่าเออชาตามห้างต่างๆคือมันมันไม่ได้ส่งเสริม character ต่างๆคือคุณรัฐก็มองว่าเหมือนบางทีคนที่เขาไป Starbucks เนี่ยกาแฟมันก็คือแค่ส่วนหนึ่งแต่ว่าการถือแก้ว Starbucks เนี่ยแค่นี้มันก็ดูมีคลาสหรือการที่เขานั่งทำงานเปิด MacBook ทำงานอยู่ใน Starbucks เนี่ยมันก็ดูมีคลาสแล้วถูกไหมคือเอาง่ายๆแบบเขาก็คิดเผื่อว่าถ้าคนนอกมองเข้ามาอ่ะคุณนั่งเปิด MacBook ทำงานอยู่ใน Starbucks กับคุณนั่งเปิดคอมพิวเตอร์ทำงานอยู่ในร้านอื่นๆอย่างเงี้ยคือคนนอกมันก็คงมองมาคนละอย่างเราก็คงอยากให้คนนอกมองเข้ามาว่าเราดูดีเขาก็เลยมองว่าเอาแล้วมันไม่มีแบรนด์ชาไทยตรงไหนเลยนี่ที่มันเป็นอย่างนั้นได้เพราะชาไทยมันมีแต่ชาไทยรถเข็นนะดังนั้นสิ่งที่เขาพยายามจะสื่อก็คือเขาเลยเอาโจทย์ตัวนั้นนะมาตั้งในการตั้งต้นแบรนด์ครับแล้วก็เลยกลายเป็นว่า roadmap แล้วก็ strategy ของเขาทั้งหมดเนี่ยมันคือเรื่องของการสร้างแบรนด์ทำให้คนได้รู้สึกว่าการันคือคือที่ของเขาคือที่ของชาไทยคือเหมือนกับเป็น Starbucks ที่เป็นวงการกาแฟแต่การันก็คือเป็นเป็นหนึ่งในวงการชาไทยที่คนที่ชอบกินชาไทยแล้วก็มันก็คงมีคนที่ชอบกินชาไทยที่ไลฟ์สไตล์เหมือนคนที่ชอบกิน Starbucks แต่เขาไม่กินกาแฟเขากินชาไทยนั่นคือจุดตั้งต้นของการันนะครับแล้วก็เปิดมาไม่กี่ปีเองอะนะเปิดมาไม่กี่ปีปัจจุบันในปีที่เรายอดขายยี่สิบหกล้านงบการตลาด ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โคตรเก่งเลยนะครับคุณรัฐก็เป็น guest speaker นะครับที่มาสอนในหลักสูตร XMBA ก็เก่งมากนะครับแล้วก็ทุกคนที่เรียนนี่ <laughs> จดตาตั้งผมผมนั่งอยู่ข้างๆผมยังจดตามไปตั้งเยอะในการเอามาทำแบรนด์นะครับก็พยายามอยู่เนี่ยแบบวันนี้ก็ต้องใส่เสื้อ Edu ถูกป่ะว่าต้องรีบๆโปรโมทแบรนด์นะครับแบบว่ามันสำคัญมากๆในการที่จะทำให้คนอื่นรู้จักแบรนด์ของเราแล้วก็อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอ่าอีกคนหนึ่งคนหนึ่งประวิตรหานอุตสาหะนะครับก็ก็คือเจ้าของแบรนด์ศรีจันทร์นะคือคุณบางคนรู้จักเขาใน Mission to the Moon ถูกครับ แต่จริงๆเขาเป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยนะครับเขาเป็นเจ้าของแบรนด์นี้นะแบรนด์ศรีจันทร์ถูกไหมซึ่งพี่รวิทย์ก็ก็เก่งพี่รวิทย์ก็เป็นคนหนึ่งที่ปั้นแบรนด์ได้ได้เก่งมากนะครับแล้วก็รอบหน้าคุณรัฐบอกว่า XMBA รอบหน้ารัฐไม่สอนนะคะรัฐอยากเรียน <laughs> ก็เลยบอกว่าเออต้องไปหา speaker คนใหม่มาสอนเรื่อง branding ก็เลยได้พี่รวิทย์นี่แหละครับมาสอนรอบหน้านะครับฉะนั้นแล้ว <laughs> ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็นะครับ Edu ก็คือบริษัทที่ทำเรื่องการศึกษานะครับและหลักสูตรผู้บริหารของเราก็ดีเกือบจะที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับรุ่นที่แปดแล้วนะครับผมสำหรับรอบหน้าเนี่ยครับบริษัทต่างๆก็ไว้วางใจนะครับ ซี อี โอ มาเรียนไม่ว่าจะเป็นคุณคิมออตรินะครับคุณซานคุณการแบร์เฮาส์นะครับเออคุณทรายนะครับผู้บริหารของ Warrix นะครับแล้วก็ชินกันเซ็นดีไอคอนโรสโกนะครับปตท Global Chemical เอส โอ เอส ไอศครีมมอลโต้ <laughs> เอี่ยวไทยภัตตาคารเบสบีฟเอเชียซอฟนะครับถ้าคุณเคยเล่นแร็กนาร็อก ดี เจ ไอ มิสแกรนนะครับ คิวกยตไปให้ถึงร้อยล้านอมรนะนี่ก็เป็นลูกศิษย์ของ XMBA นะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับที่ชงให้ผมก็ขายเรียบร้อยเลยนะครับ รุ่น แปด นี่รุ่นสุดท้ายของปีแล้วนะครับ แบบไม่ควรพลาดนะ ไม่ควรพลาดจริงๆ speaker ประกาศแล้วนะครับ Branding เป็นคุณลวิทย์หานุสาหะนะครับวันนี้เอา teaser มาปล่อยก่อน <laughs> แล้วก็การเงินก็เป็นคุณฮิม CEO ของ Warrix นะครับ Warrix Sport จำกัดมหาชน คนขายเสื้อผ้า ทุกคนก็ขายได้ ใครๆก็ขายเสื้อผ้าได้ แต่คนที่ขายเสื้อผ้าจนมีพันล้านได้อย่างพี่ฮิมไม่ใช่ทุกคนนะครับ ถ้าคุณเก่งการตลาดอะมีเงินล้านหนึ่งคุณทำไปสิบล้านได้แหละ แต่ถ้าคุณจะไปถึงพันล้านได้คุณต้องเก่งการเงินครับ ซึ่งพี่ฮิมก็จะมาสอนเรื่องนี้นะครับ <laughs> เออ น่าสนใจครับ ก็สมัครเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นราคา Early Bird อยู่นะครับ แล้วคุณก็จะได้มี connection นะครับกับเพื่อนๆที่เป็น alumni ทุกคนในนี้ด้วยสนใจก็ add ไลน์ได้เลยนะครับ edu นะครับ at edu นะครับ ก็คือพิมพ์ไลน์ว่า at sign แล้วก็ eddu นะครับนะเข้าไปติดตามกันได้นะฮะ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน และก็ฝากกดไลค์ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว อย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ